มาครับบัดนี้ โอ้
มาครับมาครับ วันนี้
ที่
เชฟกระทะ
ต้มขาวหน่อยครับแม่
เชฟกระทะสอดเฮ้า โชว์ฝีมือเต็มที่
มื้อนี้วันแม่อวยพรอหย่างวันแม่
เจ็บ เอออวยพรจังหวัดก็แน่ก่อนกินเนาะ
ขอให้แม่เอาทองมาให้หลาย
เอ้าสิว่าท่องมาให้จังเลย
เอาวันแม่เนาะ
แม่ก็ให้แม่จ้ะ
ฮะให้แม่บ่
ให้แม่นี่ต้องให้แม่นี่วันแม่ไหม
เอาอยู่ไกลแม่เอ้ยเฮ็ดจังใดนี่แหละครับลูกอยู่ทุกข์อยู่ยากขนาดเบิ่งแตะของกินดู
มีแต่กุ้งกับปลาหมึก
มีแต่กุ้งกับปลาหมึก
เดี๋ยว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  มีแต่กุ้งกับปลาหมึกครับโอ้ยโอ้
มันมาแล้ว
อ่ะ
ครับทีมงานก็ขอให้แม่ทุกคนครับอยู่
สุขภาพแข็งแรง
ครับผม อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้เต่าให้หลานไปครับผมให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บไข้ได้ป่วย
เจ็บป่วยอยู่ก็
ครับ
นะครับเนาะ
เจ็บป่วยอยู่ก่อนคว้าหายไปไว้
วันนี้ หายไปไหนลูกก่อน
อ่ะ มาวันนี้นำกันครับวันนี้ครับ
มาครับมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีวันแม่ครับผม มื้อนี้กะเพิ่งเลิกงานครับกะมา เจอกับบ่าวสกลคือเก่าครับมื้อนี้กะ ว่าจะไปกินตำบักหุ่งครับอยู่บ้านบ่าวหนองบัวครับก็เลยว่าจะย่างหมูไป ซุ่มเซลกับเพื่อนครับ ก็เลย นี่ครับ มักไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า บ่าวสกลบ่ได้ ให้เบิ่งเนาะตอนมักเนาะบ่มีอย่างไรครับ ใส่เห็น ผงชูรสกับรสดีแค่นั้นแหละครับ ทำนี้ก็แซ่บแล้วครับ ไปเดี๋ยวบ่าวสกุลที่พาไปย่างครับบ้านนี้ ครับ ติดเตาไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ติดเตาไปเรียบร้อยแล้ว คุณ คือเขาย่างเตาไฟฟ้าเนาะครับนี่ครับ คือว่าติดเตาไปแล้วครับผม เราจะย่างเตาไฟฟ้าไปเลย ผมมีเตาถ่านครับมื้อนี้ ย่างเตาไฟฟ้าเอา แล้วข้างหลังเพิ่งกะพากันกินข้าวแล้วครับเพิ่งเลิกงานครับ มากินก่อนแล้วท่าน นี่ใส่บ่าวพี่โลกครับบ่าวหนองคายมันกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลย ชวนเพิ่นไปอยู่เพิ่นว่าโอ้เมื่อยว่าท่านเดี๋ยวพักผ่อนก่อนว่าท่าน ย่างซุกแกงไปครับผม พอโทรประสานกันแล้วครับอยู่บ้านอยู่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานครับมื้อนี้ แต่ว่าพวก บ่าวสกุลพากันเฮ็ดงานครับเพิ่งเลิกมาครับ เลิกมาบางใดนี่แหละ ตอนนี้ก็ ทางคุณเพิ่นก็เตรียมของไว้แล้วครับตำหุ่งหอยก็เลย ย่างหมูกับสิบ่ซอยแล้วครับบ่าวสกุลก็สิเอาใส่ไปสิไปทอด แล้วเพิ่นโทรมาแล้วว่าเอ้ยไอ้ เดี๋ยวล่ะบ่ย่างหมูว่าซั่นก็เลย ก็เลยว่าครับกำลังสุกวะครับมื้อนี้ก็สิไปซุ่มแซวกันเนาะบ้านบ่าวหนองบัวพอดี มีพี่น้องมาจาก ทางไกลว่ามาเก็บผักอยู่ครับ ก็เพิ่นท่ากินข้าวกินน้ำนำกันก็เลยว่าสิไปเบิ่งก่อนหน้าไผมาหาว่าซั่น ว่ามาจากทางดูพุ่นนะครับว่าซั่น ก็เลยย่างหมูนะครับ ก็สำหรับ พ่อใหญ่ไส้ครับอันว่าหนองคายว่าพิษโลกเพิ่นกิน ข้าวแล้วครับเพราะว่าเพิ่นสิไปหลับจ็อบหลับหยังต่อเนาะ ก็เลยชวนเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวพักผ่อนจะข้าวเพิ่นสิไปเฮ็ดงานว่าซั่น แต่ว่าผมก็เลยว่าสิไปเล่นบ้านบ่าวหนองบัวมื้อนี้เนาะ ครับ กะจังไดตามบ่าวสกลไปเลยครับว่ามื้อนี้สิมีเมนูหยังแหน่ครับครับผม ครับตอนนี้บ่าวสกลกะ สิไปแล้วครับเดี๋ยวถามบ่าวหนองคายก่อน มื้อนี้วันแม่แต่ว่าคือดุแท้
บ่หาเงินส่งให้ยายก่อนจัก
โอ้
3-4 พันบาทก่อนครับ
เมื่อกี้เขาก็เลิกกันแล้วเด้
เมื่อกี้ได้150เช็คกับประมาณ1,000 1,200
อ๋อ
1,200สิไปหาอีกจัก4,000
นี่คือสิไปเฮ็ดหยังครับผม
ไปรับเหมาครับมื้อนี้สิไปหารับเหมา
อ๋อรับเหมา
งานเหมาก็สิไปหาอีกจัก4,000ให้มันได้พอได้เงินส่งวันแม่มื้อนี้
อ๋อเบิ่งครับ
ส่งให้ยายจัก5,000มื้อนี้
บ่าวหนองคาย เราใกล้สิได้กลับแหละแต่เราก็ยังสู้ครับพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ แต่ว่าบ่าวสกลกะ มื้อนี้ก็ ขอบายจักหน่อยเนาะครับ
ครับผม
ครับผม ครับ ตอนนี้กะ มาฮอด แคมป์บ่าวหนองบัวแล้วครับมื้อนี้โอ้อดใจมากินตำบักหุ่งครับมื้อนี้ อยู่บ้านเพิ่นก็กินแล้วแต่ว่า มื้อนี้กะ ว่าสิมาลอง กินผักอยู่สวนครับโอ้เบิ่งผักเพิ่นครับ หมักมะระครับลายคือเก่าครับมื้อนี้ กะ เดี๋ยว มีใครอยู่บ่น้อ ฮัลโหลมีใครอยู่บ่น้อครับ อ้าวเสียงคือบ่คุ้น อ้าว มาจากไหนนี่ เอ้าคือได้มาฮอดพี่
เอามาพักงาน
โอ้มาเก็บผัก โอ
เดี๋ยว
้ ครับไอ โอ้ยย่างหมูเพื่อสิแล้ว
เด้
โอ้ยกินข้าวน้ำกันเลยสั่นพอดีเลย
ครับครับครับ
ครับเอา
อย่าง
ย่างหมูมา ครับ
อย่างหมูดิ
ครับโอ้มันหมูเอาหมูมันเหี้ยแล้ววะโอ้ ครับ เดี๋ยวเพื่อสีสุกนี่วะ
หมูเฮีย
ครับเดี๋ยวปิดกัน
เดี๋ยวไปปิดนี่กัน
เออแม่น ครับโอ้นี่ครับเพิ่นก็อยู่ไกลครับเพิ่น
มาไกลอยู่
อยู่โดมันครับอยู่ เพิ่นอยู่สวนกล้วยเนาะอยู่สวนกล้วย
มา
มาเก็บผัก
เก็บผักที่เพื่อนล่ะ
ครับไป โอ้ นี่ว่า ห่างท้องมากินข้าวอยู่นี่มาอยู่มากินตำหุ่งแซ่บๆว่าซั่น
กินที่ป้าเดี๋ยวมา
ฮะโอ้นำอยู่ป่าเลยบ่
ครับครับ
โอ้ ครับ ตอนนี้บ่าวสกลก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ รอแต่ตำครับ โอ้เบิ่งเครื่องพี่น้อง รอบ่าวหนองบัวมาตำครับมื้อนี้ ครับ มีลูกชิ้นครับ หน่อไม้ดองครับ อันนี้ปลาหมึกกล้วยครับนี่โอ้ ครับ อันนี้น่าจะเป็น น้ำ มะขามเปียกครับผม ข้าวปุ้นไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ให้บ่าวหนองบัวโชว์ฝีมือครับแซ่บๆครับมันกิน โอเคครับ เอาละครับ
ตกพูดยัง
มาแล้วครับพ่อครัวเฮาครับ ทุกคนรอคอย
ยังโมโหหิวแต่
ตำบักหุ่งแม่นูโมโหหิวครับตอนนี้ โอ้
ของลายจ้ะ
โหอย่างว่าเครื่องเคียงคือหลายแท้
มันได้คกไม่ขาดต้มต่ำเด้ยังไงคืออยู่ครับ
แม่นบ่
คนหนึ่งกินเหล้าขาว
ไปพี่น้องเอ้าเรื่องกระเทียม กระเทียมลำบาก
โอ้โหสำนีเพชรวะ โอ้พริกปลูกเองเนาะ
บ่เผ็ดก็สินำพริกแห้งเข้าไปอีกเด้อ
บ่น้ำครับน้ำ
มันจัดจานมันยังสวงตัว ทำไร
เครื่องเคียงหลาย
คนเดียว
กระเทียมก่อน
กินเหล้า
ระหว่างรอครับผม
กินเหล้าขาวรสขวดใหญ่
หันมาทางพี่ก่อน หันมาทางนี้จังหน่อย
มีแอลกอฮอล์เลย
บ่มีครับบ่เห็นครับบ่ได้ถ่าย
สวัสดีคร
โอ้ครัับนี่ครับ
บครับผม
หนุ่มโคราชที่เก่าครับ
แผนกรอกินอย่างเดียวอะไรทางนี้นะ
บ่ลาครับ นี่ครับเพิ่นมาหาให้ครับนี่
นั่นนี่ กินน้ำโคก
ทาง
ครับ
นั่นนี่
นี้
อันนี้ทักครับผมมาจากโดเนาะมาไกลอยู่เนาะ
ไกลอยู่ไกลอยู่
มาหาเก็บผักเก็บนี่
ทีมงานเดียวกันครับทีมงานมาสุรินทร์
นาสุริม
ทีมงานปากกล้วยทีมงานเดียวกัน
ครับ ไป
มาเยี่ยมมายามกัน
มาเยี่ยมมายามเนาะแม่นบ่
มาเยี่ยมมายามกัน
ครับ กะเฮ็ดงานบ้างเดียวกันเนาะ
ตอนนี้ทีมงานเดียวกันแต่คนละนายจ้างแต่ว่าทีมบุญเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ โอเคครับ มารอกินตำบักหุ่งกินข้าวกันนี่นะครับผม
ครับ
วันหยุดเนาะ ทางนี้มาแล้วครับ กระเทียมมาแล้ว
เรารอเนี่ยเด้อเรา
<laughs>
รอวิวเราบ่ขึ้นเด้อ
เออหล่อเนาะ หล่ออยู่แล้วครับบ้านวัวทั้งหล่อทั้งใจดีครับ
เอาเครื่องนี่พี่ลืมผูกแล้วมันเพิ่งตกออก
เจ้าลืมตัว
เจ้าที่หัวหลอยแง่ๆเจ้าเดินตามข่อยเจ้าก็บ่ผูก
เอาละครับตอนนี้
ได้ป่ะ
เริ่มแล้วครับ
กูแบกกล้วยแล้วมาผูกสีเมื่อวาน
มื้อนี้มีควงสากโซ่ปะ
บ่ครับ หิวครับ
<laughs> หิวเนาะมื้อนี้โอ้ครับ
บ่มีเวลาแล้วครับ
เลยล่ะ
เอา รถ ไถไปเพิ่นไปปั่นจักรยาน
บินหลายหลายอย่างบินอยู่เบิดมื้อ
อะไรนะ
เครื่องบินบ่
อ๋อ เครื่องบินหลายเนาะ
ปั่นจักรยาน
บ่แม่นเพิ่นไปซอยไอ้น่ะบ่ โอ้อันนี้เครื่องบินอันนั้นโดดร่มเนาะ
โดดร่ม
โดดร่มครับ เอาครับ ตอนนี้ใจจดใจจ่อกับตำบักหุ่งก่อน ต่างคนต่างหิวแล้วครับ
ไปคือกัน
บ่าวสกลเริ่มหอมกระเทียมขึ้นมาแล้วตำดังแล้ว
สองปี
เอาครับบัดนี้ ลงมือแล้วครับ
ความ
แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ
หมดครับรอเบิ่งตอนจบครับผม
รุ่นนี้ในร่องมือแล้วเรียกโคกแล้วครับ
<laughs> บ่มีบ่เหลือจักเทื่อครับพี่น้องเอ้ย
ขนาดมอเตอร์ไซค์เส้นหง
บ่เหลือหรอกเดี๋ยวยายคุยเห็น ดกๆมาก วันละเขาแล้ว
ว่ามันจะ หล่นโคกก็ครับ
แม่นบ่ พี่น้อง
ไปจนหมด
ทำไม
ต้องได้ หาครกใหญ่เนาะ
เรามาเราบ่โทร
สิ้น
ชิ้น
บอกเด้
มันจะได้ใส่บ่ข้าวปุ้นนี่
ไปแล้ว
สิบ่ได้กินกับบ่
เรียกไปหายังไม่เห็นใคร
มากินหรอก เอาไว้กินครับอะไรเนาะ
แม่นๆหน่อไม้ไว้กินกับก็ได้
ไว้บ่เนาะ
กับลูกกับไอ้ข้าวปุ้นเนาะ ได้จังได๋
ลงบ่ดีบ่
เราไม่เอากลับ
บ่หมดดอกมั้ง
หลายแต่
ลองพอกันก็ได้เอาไว้ไปกินกับกันก็ได้อะ
ปุ่นลงอย่างน้อยนะค่อยว่า
แม่นครับแม่น
เพราะมันยังเหลือกุ้งอีกเด้
ฮะ
ยังเหลือกุ้งอีกเด้
อือฮึ
ตกใส่ตาพี่
โอ้มื้อนี้
แบกไว้จนมันได้
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งสีสัน
ตัดค้อนขั้นน้ำไปเล่น
ใส่บ่หมดครับพี่น้อง มันหลายโพด
มันบ่ทันไหน
ขกน้อยโพดว่าซั่น
หาสปอนเซอร์มาบริจาคโคกอยู่นี่ มีโคกใบเดียวอยู่3คน
<laughs> ยังเหลือกุ้งครับ บ่าวหนองบัวกำลังไปเอากุ้งอยู่ป่ะท่าน โอ้มันนี่เพิ่นจัดเต็มขนาดครับ มาแล้วครับ กุ้งมาแล้ว กุ้งมาแล้ว เอา บ่าวหนองบัว รู้สึกว่ายากแล้วครับน้ำครับน้ำ
อะไรเดี๋ยว
โอ้โหน้ำลายแตกแล้ว ตำเฮียงบ่ได้พี่น้อง
โอ้ยเอามาคนในถาดรถ
เบิ่งโคกครับ เต็มปูรูครับผม
เอาหมอมาใส่คนหมด
มาหลายคนเนาะ หลายก็ตั้งที่ตัว
ครับ มันนี่ ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิหมดบ่หมด ตำบักหุ่ง
บ่ถนัดละบัด
<laughs> ยืนแล้ว เต็มครับ ครับ
ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าขาวเนาะ เอาลงนั่นแล้ว โอ้ยยืนมาโอ้ย โอ้ยพี่บ่ไหวแล้ว
ยั่วใส่พร้อม
ห้องน้ำแล้วนอน
ยั่วพี่น้องก่อนมื้อนี้ครับผม
นานๆ
นี่ก็มี กุ้งมีปลาหมึก มีลูกชิ้น ครับโอ้
มั่วบ่มั่วของแท้บ่
มั่วครับนี่ตำมั่วของแท้ครับ
อ๋อ โน่นี่
เอาลองดูบัด
ครับ
โอ้หอมเลยดิ
ครับ
แม่นบ่
เชื่อพื้นที่
ตัว
น้าแม่ว่า
เอาละครับบาทนี้ ศีรษะลงพระธาตุแล้วครับ ตอนนี้พี่บ่าวโคราชกำลังห้าวไอ้ยอดผักไส้ครับทั้งหลัง มักมะละว่าซั่น โอ้เอามื้อนี้คือใส่เสื้อสีเดียวกันแท้
ท่านเป็นพ่อเฒ่าลูกเขยกัน
โอ้ยแม่นบ่โอ้ยรู้ใจกันดี
โอ้ย
มาครับพี่น้องป่ะนี่ สาดลงพระธาตุแล้วครับ
เสียไปเห็นลูกสาวกับ โอ้ย
มาแล้วครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้มายั่วๆพี่น้องครับผม เป็น ตำมั่วครับมื้อนี้มั่วของแท้ครับผม
มา อลังการจ้ะ
นี่แหละครับ โอ้
หือ
มาบาทนี่
มีคำสิพากเพื่อนเราเว้ย
เมื่อคำสีเว้าดีครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
ครับธรรมชาติครับบ่ต้องห้างก็ได้
แม่นบ่ครับเอาครับเอาลงเลย นั่นละ
เป็นได
มาละนี่แหละครับของแท้แล้ว
เป็นลำๆดีเลย
นี่นั่นครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลากินแล้วครับมื้อนี้ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ มาครับบัดนี้ โอ้
มาครับมาครับ วันนี้
ที่
เชฟกระทะ
ต้องขอหน่อยครับแม่
เชฟกระทะสอดเฮ้า โชว์ฝีมือเต็มที่
วันนี้วันแม่อวยพรอหย่างวันแม่
เจ็บ เอออวยพรจังหวัดก็แน่ก่อนกินเนาะ
ขอให้แม่เอาทองมาให้หลาย
เอาสิว่าท่องมาให้จังเลย
เอาวันแม่เนาะ
แม่ก็ให้แม่จ้ะ
ฮะให้แม่บ่
ให้แม่นี่ต้องให้แม่นี่วันแม่ไหม
เอาอยู่ไกลแม่เอ้ยเฮ็ดจังใดนี่แหละครับลูกอยู่ทุกข์อยู่ยากขนาดเบิ่งแตะของกินดู
มีแต่กุ้งก็บอกมาเตะ
มีแต่คงกับมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มีแต่กุ้งกับปลาหมึกครับโอ้ยโอ้
วันมาแล้ว
อ่ะ
ครับทีมงานก็ขอให้แม่ทุกคนครับอยู่
สุขภาพแข็งแรง
ครับผม อยู่ดีมีแห้งเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้เต่าให้หลานไปครับผมให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บไข้ได้ป่วย
เจ็บป่วยอยู่กับ
ครับ
นะครับเนาะ
เจ็บป่วยอยู่กับควายหายไหม
วันนี้ หายไปไหนลูกก่อน
อ่ะ มาวันนี้นำกันครับวันนี้ครับ
มาครับมาครับ
วันนี้
เอา
พี่บ่าวโคราชเพิ่งกะไว้พรวันแม่เนาะเอา
นี่ลุยเลยบัด
โจก็จอดเลยโจ
เอาจังใดก็ได้ดอก
กินให้พี่น้องเบิ่งตัวบาทนี่ครับ ยั่วๆให้เพิ่นน้ำลายแตกจักบาทแน่
มาอยู่ว่าเตี้ย
ครับ
ยั่วๆได้เดี๋ยวจะมา
คำยังไงด้วย
โจก็หามาละมานำ
ก็นี่เลยมาละ
ดิ
มาละอันนั้นเราเห็น
ครับ
ครับ
มื้อนี้ เอา ตามนั้นนะครับเอาให้พี่บ่าวโคราชกินยั่วๆให้พี่น้องเบิ่งจักบาทนะครับมื้อนี้
อืม
โอ้ติดตามหลายคลิปเห็นกินยั่วหลายโอ้มื้อนี้มาฮอดเฮือนครับ
มันบ่มีบวงใหญ่แล้วมันเนี่ย
มื้อนี้ โอ้ เอามือนี่แหละครับอีสานบ้านเฮาเลยครับ
ครับนะครับแซ่บอยู่
มึงเอาครับพี่น้องครับ หักแพงแบ่งปันเที่ยวครับอยู่ใส่ก็ได้
ใหญ่ได้เทมนี่ละ
ใหญ่ได้ทำนี้แล้ว ครับผม
มาครับ
ทั้งยอดผักใส่ เอาทีละคนเนาะครับ
มามาทานน้ำมามามา
เอา พักนำดิครับผม
อ่า
ครับโอ้ไทยมาไกลเนาะ
มาไกล
มาไกลมาไกลครับ
มาซิมสิมือ
ครับ
บ้านว่าเป็นได้แต่
นี่
ให้แนวนี้
มาไกล
ลองหรือบ่ลองมึงหรือบ่
ลองเลยแซ่บแซ่บครับ
นี่ครับโอ้ย
เป็นยังไงอยู่แซ่บปะเนี่ย
ได้มากตัว
แม่นบ่
แม่นแม่น
ลองบัวโชว์จักคำบ่ ต้องมีช็อตเด็ดแหมจักคำแหมคนต่ำแหม ต้องให้พี่น้องเพิ่นเรื่องนี้
ตำวันนั้น
ครับ
แต่ว่าผมจีไปหาบักมะละมาบักใหญ่ๆกัดให้พี่น้องเบิ่งแซ่บๆเลยครับ
เอาลองลองมึงดิ
แม่นครับ
ทำเอาในสวน
แม่นบ่บางที่เฮาไปเก็บน่ะเนาะ
โน่นอยู่ทางฝั่งนู้น
น้อยใหญ่อยู่ทางพุ่น
โอเคครับ มาเบิ่ง มาหนองบัวครับ
กุ้งเนาะกุ้ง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 
โอ
กุ้งส้ดๆนี่
เอาลองลองลอง
กุ้งสดเด่น
ตำกุ้งสดตำมั่วครับผม
มันคือบดิน
เอาก็นี่เดียวกันยังไงมันดิ้นมันก็ดิ้นเลยมันยากอยู่
เด็ด
เนี่ย
<laughs>
แล้วบอกมันดินเหรอเด้คัน
ครับบัด
โอ้ย
นอน
กุ้ง เด้อบัดนี้
โอ้ยเอาแล้วครับบัดนี้
ไหลเด้อบัดนี้ ทางตรงบ่มีอ้อมเลยทางตรงเลย้
โอ ยตรงๆเลยครับ เอาครับบัดนี้ บ่าวสกลกะทิไปกินน้ำเพื่อนล่ะกลืนน้ำลายไหลเทื่อแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ
ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่นั่นให้มันละเด้อ
เดี๋ยว
ถ่ายอยู่นั่น
โอ้เดี๋ยวเอาอีกคำหนึ่ง
ถ่ายอยู่นั่นแหละบ่ต้องมาดอก
ใช่หั่นล่ะเด้อ
พี่บ่าวโคราชว่าถ่ายอยู่นั่นแหละครับท่าน เอาเพิ่นหมักมาละหมักนี่เพิ่นสิใส่คำใหญ่เลยเพิ่นว่า
ครับมาละจักหน่อยนึง
ฟังเสียงหมักมาละครับ
เป็นแซ่บครับ
โอเคครับบ่าวสกลอดใจบ่ไหวแล้วครับ กุ้งนำไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
ครับโอเคเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งครับบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวสกลไป กินน้ำเพิ่นกันเด้อครับ ครับผม
กินแล้ว
มาครับบัดนี้
นอนเลยประธาน
มาเด้อ
บ่าว
เอาไหม
พี่น้องมาเด้อ
สกลสิ
มามามา
สวยให้พี่น้องเบิ่งจักหน้อยครับ
แบบธรรมชาติเลย
ทางกุ้งครับผม
เสียงกัด
เป็นแซ่บนะ
มันก็แตะไม่ไผ่แตก
ฝีมือบ่เคยตกครับ บ่าวหนองบัวแซ่บครับ
ไม่อยากเลยเขาสอบ11 โมง มา
ไอให้มันดูแอค
อืม นั่นก็ว่า
นี่หมูครับ ถ้าสิเว้าอีกแบบนึงคือ สมครับ ห่างท้องแสกไข่แลนพี่น้องเอ้ยอดเปรี้ยวมากินหวานนะท่าน
อดเปรี้ยวมากินเผ็ดนะครับ ใช่ไหมประธาน ที่พวกใส่ขาด้วยนี่ครับ
พอเขากิน เขายำหมกถั่วเข้าไปมันจะออกมัน ตำไทยนิดๆเนาะ วางซ่อนไว้แหละครับตอนนี้
เหงื่อเราดู เหงื่อสัตว์เลย
ไป มันฮ้อนนะเนี่ย
11 โมงเช้า เที่ยงเนาะ
กินข้าวเท่าเช้าประมาณ11 โมงครับ กินข้าวพร้อมพระ ฉันข้าวพร้อมพระ
ว่าไงเนาะ มันคือแก่เนาะ
ใช่ ยังว่ามันขมป่านนี้มันยังมีแมงมาจ่อมันได้
เนาะเงินเต้นเนาะ
มันยังนึก
ยอม
คือหันข้างใช่แล้ว
เฮ็ดยังไงก่อน ปิ้งไข่บ่
ตุนไข่
ได้กินบ่ล่ะบัดนี้
บอกกินน้ำแห้งเพิ่มเมื่อ
ว้าว ยังวันถึงนะ
ดีเลย พูดไปพูดมากับเพื่อน ลืมมาตกของ ตุนไข่มา
เวลากินกับกุ้งมันเข้ากันเลย
เอามากุ้งแช่น้ำปลาเด้ตอนมาล้าง มันยังเป็นแบบ
เนาะน้ำ
นำอยู่นำอยู่
มาครับพี่น้อง ถ้าว่าบ้านผมขึ้นเปลี่ยนไปไล่ครับผม บ้านนี้ก็ที่บางสั่งลาครับ มื้อนี้ก็จะให้ พี่บ่าวโคราชครับกินบางสั่งลาให้แน่ว่าท่าน
สั่งเสียอีกแล้ว
สั่งเสียอีกแล้ว <laughs> โอ้ยแซ่บครับแซ่บ
อืม มันหน่อยเถอะวะ
คือน้อยเลยว่าโอ้ตุ๊ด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 โอ้ย
มันหน่อยโพด
ต้องเอาทัพพีบ่เฮ้ยรุ่นนี้เฮ้ย
เออวะ
แมน
มันอยู่ช้อนวะ
มาอยู่ช้อนเนาะ
อืมมันอยู่บ่วงเล้ยเอ้าทำนี่แล้ววะ
โอ ยพี่น้องเอ้ย ครับ บางสั่งลาแล้วบัดนี้ครับ
ครับผม
โอ้ย
อืม
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิ่งเอา
แซ่บครับ
แซ่บบ่แซ่บให้ภาพบรรยายครับผม หมดครับผม ครับ อ่ะ บัดนี้บ่าวสกลกะ สิขอลาเนาะครับคลิปนี้ กะ ให้พี่บ่าวโคราชอวยพรวันแม่อีกรอบเนี่ยเพื่อเพิ่นบ่ได้ฟัง อวยพรวันแม่ไหม
ครับผม ครับขอให้ แม่ ทุกคนนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผม มีสุขภาพแข็งแรง อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ครับคนในป่วยได้ไข้แล้วก็ หายเรื่อยครับ มันร่ำให้รวย
อืมครับ
ครับผมก็มีสำนีแหละครับ
โอเค
แรงงานต่างประเทศครับผม
โอเคครับ